สวัสดีครับพ่อกับไอ้เสมคนเดิมคนดีครับผมนะอยากได้รถอย่างบอกไอ้เสมคนนี้ครับเดี๋ยวไอ้เสมจัดให้ครับผมซอยทุกคันดันทุกเขตรับรถแน่นอน
สวัสดีครับ จ่าเข้มรถซิ่งครับมากันอีกแล้วเจอกันอีกแล้วอย่าเพิ่งเบื่อหน้ากันครับ
ยังไม่ไปไหนนั้นถ้ายังไม่ติดโควิดตายครับพี่น้อง
นะไม่ตายก็อยู่ด้วยกันครับผมนะไม่เป็นปัญหาเนี่ย ขายได้ก็ขายขายไม่ได้ก็ขายเหมือนเดิม
ขายคือเก่า
ขายคือเก่านะไม่ได้ยากนะครับผมอยู่ใกล้อยู่ใกล้แล้วก็ไปส่งเหมือนเดิม
ได้ทั่วประเทศไทยครับพี่น้อง
นะ แล้วก็เดี๋ยวดูแลรักษากันไปนี่ฉีดวัคซีนกันทุกคนแล้ว
ฉีดเรียบร้อย
ฉีดเรียบร้อยแล้วครับอาการนี่แบบว่าเลยครับ <laughs> เจ็บปวดรวดร้าว
ฉีดผสมด้วยไอ
ยังอะ
เข็มแรกอะไรนะ
ซีโนแวค
ซิโนแวคเป็นเขาเรียกว่าเชื้อเป็น
เชื้อเป็นเข็ม
แล้วก็ฉีดเข็ม2เป็นอะไรนะ
แอสตรา
แอสตราอันนี้เป็นเชื้อตาย
เชื้อตายครับเป็นกระตายเจอกันเวลาฉีดเสร็จปุ๊บเลยนะ
ก็ ฉีดเสร็จก็มีโอกาสเป็นตายเท่ากัน
เข็มสามอะไรซีโนฟาร์ม อ้าวไฟเซอร์โอ้ตายตายตาย อ่ะแล้วแต่ครับ
ฉีดมาฉีดก็เป็นตายเท่ากัน
ฉีดก็ตาย ไม่ฉีดก็ตายครับแต่ว่าถ้าฉีดเนี่ยจะตายน้อยกว่า <laughs> นะเขาใช้ไม่รู้ว่าอ้างอิงจากแพทย์อ่ะ
โอ้ยข่าวสารทุกมือเลยเจ๊อีหยังไปดิยัง
โซ่โซ่กับตายพี่น้องนะ
อ้าววันนี้มาไอเสียงกับจ่าเข้มไม่ต้องไปห่วงโควิดครับชีวิตนี้เอามีรถขับก่อน
ช้างแมงมันครับปล่อยมันไป ครับ
กูขอโก้กูขอรอก่อน
ก่อนที่เป็นโควิดครับเอารถไปขับก่อน
ก่อนที่ตาย
ที่ตายเหมือนแช่งคนดู
ก่อนที่ตายมีรถขับกันหรือยังครับพี่น้อง
ถ้ายังมาหาเลย
นะ มาฟ้ารถยังครับจ่าเข้มรถซิ่ง
CHEVROLET COLOLADO 2.5 LT ปี 2018 นะฮะ
โคตรรอก็ก่อนจะตายก็ทำตามความฝันของตัวเองก่อนครับพี่น้อง
ตรงทำก่อนที่จะไม่มีลมหายใจ <laughs> คลิปอะไรวะเนี่ยคลิปเหมือนแช่งคนดู
ไม่ก็ผมเหมือนกันเวลาก็จะตายปุ๊บเราคิดอยู่ถ้ากูติดโควิดเราก็ยังกูยังไม่ได้ซื้ออะไรวะกูยังไม่ได้ทำอะไรต้องรีบ
รีบก่อนเป็นหนี้ก่อนแล้วก็ติดแบล็คลิสต์นะเดี๋ยวค่อยตาย
อ้าววันนี้เชฟโรเลตโฉมใหม่ปีไหน19นะ18จะ 19 ออกรถจากบ้านครับจ่าเข้มรถซิ่ง
18 19 ครับ 999 บาทครับพี่น้องครับ
รับรถไปเลย
ครับ
และที่สำคัญครับใหม่ขนาดนี้มันจะไม่รอดโควิดได้ยังไงครับเอาไปผ่อนเพียงแค่
ครับ 4,000 กับอีก400 บาทครับ
โอ้โห ต้อยติดโควิดนอนจากปีนึง
ครับ
ต้องไม่ต้องห่วงครับผ่อนเพียงเดือนละ 4,400
แมนครับปีนี้ 4,400 นะ
หลังจากนั้นครับปีหน้าผ่อนเท่าไหร่ครับจ่าเข้ม
7,000 กับอีก400 บาท
ก็ยังถืออยู่ครับพี่น้อง
เถือเครือเก่า
มาเบิ่งรถกันเลยจ้า
อันนี้คือดาวตามโปรนะครับพี่น้องจ๋าอยากดาวถูกก็อยากผ่อนถูกก็ดาวเพิ่มนะฮะ
ก็ที่พ้นตามสัดส่วนแต่ว่าอันนี้ก็ถือแล้วนะ
สัดส่วนครับ อันนี้ก็ถือแล้วนะฮะ7,000 กว่าบาทไอ้หน้ารอไม่ต้องพูดเยอะหลายคลิปหลายรีวิว
ชมไหม
หน้ารอครับรออย่างงี้รอเป็นคนขายครับ ไม่มีใครชมตัวเองนะล้อที่37ของใหม่แกะกล่องให้เรียบร้อยนะครับ
โอ้โห แกะกล้องเบิกไหม
เบิกใหม่เลยนะครับนี่นะครับอยากได้ก็ทักมา
ตัวท็อปดิตัวท็อป
ท็อปท็อปท็อปใส่แว่นแล้วมืดอ่ะ
ทอ
เฮ้ยทำไมไม่น้อยแท้
จากละจากหมื่น
ไม่30,000
ไม่30,000 โล
ปี18ไม่30,000นะครับ
18ไม่30,000 โล LT ประตูไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกพวงมาลัย power เบรก ABS หน้าจอ7 นิ้วเกียร์ดูแม็ก6 speed
ครับ
กุญแจรีโมท
โอ้
โอ้โห
ครบเลยถุงยังอยู่
ถุงยังอยู่
ถุงยังอยู่
ลืมมาไว้นี่ยังไง
เขาไม่แกะ
อ๋อ
มันใหม่มันใหม่นี่นะเห็นไหมนี่ ถ้าส่วนใหญ่ถ้าเป็นรถเก่าๆมันจะไม่ค่อยอยู่ใช่ไหมควรจะโซนแล้วก็แกะออกอันนี้คือใหม่ไม่ค่อยได้ใช้
แสดงว่าผ่านการใช้งานมาหน่อย
นะครับคือบอกว่าบ่งบอกว่าไม่ค่อยได้ใช้นะครับแล้วก็นี่ตะเข็บเม็ดอาร์คโรงงานสวยงามครับผมไม่มีการบูดเปรี้ยวเปะโปะมานะครับไม่มีสีถลงถลอกนะครับน็อตประตูน็อตเดิมไม่มีกงไม่มีแกะนะครับมาร์คโรงงานสีหลงสีเหลืองสีขาวอยู่วังเดิมนะสวย
สาย burn
โอ้เบิร์นอย่างไร
สาย burn สายเลีย
เฮ้ย อันนี้โหลดโคตรเตี้ยเลยนะครับ
แม่งจัดแปลกเลยจ้า
นิ้วกับเข้าไม่ได้อ่ะ นะเจ้าของเดิมชอบเตี้ยเลียพื้น
สายเลียพื้น
สายเลีย
สายเลียพื้นบางคันนี่ก็ไม่ต้องคือแม่งเลดโหลดไอ้เลียพื้นเลย
ตามจริงมันโหลดสักนิ้วนึงพอนะอันนี้ใส่กล่องสองเลยเตี้ยปักเลย
ก็วัยรุ่นมันมีหลายสไตล์เราต้องจัดหลายสไตล์ที่จ้า
แล้วแต่คนชอบ ใช่บางคนชอบยางหนาบางคนชอบยางบางบางคนไม่เอาแหละแม็กไลเนอร์บางคนเอาแม็กไลเนอร์บางคนชอบล้อเดิมแต่แบบโหลดก็มีอ้าวแล้วแต่
มากมือกันนะวะเมื่อนี้ก็ได้จัดสายเลี้ยพื้นเลย
เอาเลยเอาเลยนะได้เสมอนะท่อซิ่งเสียม
เฮ้ยท่อซิ่งเหรออันนี้แคปล่าเลยเนี่ย
นี่ท่อซิ่ง อะไรนะ
นี่จ่าแคปล่าดิ
ไหน
นี่ข้างหลังเนี่ย
จะเบิ้ลในฟังเลยเหรอมองไม่เห็นโอ้แคปล่าเฮ้ยอากานะเลยเนี่ย อากานะเลยโอ้โห
ท่อเสียงหวานบ้าง
ไหน
เดินหอบเดินหอบ โอ้
โอ้โห
เดินหอบเดินหอบ
เบิ้ลสามชาติเลยตึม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 
ถ้าแช่นี่ไม่ต้องพูดเลยนะ
เลย
ปัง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 เลยนะออกรถ0 บาทผ่อน 4,400 บาทครับผม
จวดแก้ว
โอ้โห
แค่แม็กนี่ก็รอแล้วเห็นไหม
ต้องเอิญมันว่าบักแห้งบักแห้ง
ยังก็
แห้งแห้ง
แห้ง
ตัวนี้มันแห้งไหมน้องฟังเสียงก็แห้งแล้ว
ปักแห้ง โอ้ ไหนเป็นไงกันนี้
เสียงมัน เสียงคำรามนี่โหดมาก
สวยนะครับเพจเดิมโรงงานอยู่ครบ นี
เดินมาเลย่
ไม่ใช่เหรอ
นะรับประกันไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้ตัดต่อเลขแท็กซี่ตัดต่อเลขตัวถังแจ้งเป็นสีแจ้งเป็นเล่มรถผิดกฎหมายรถที่โอนไม่ได้รับประกันตัวขังรถเดิมตัวเครื่องรถเดิมโครงสร้างของรถเดิมครับผมถ้ามีปัญหานะวันไปส่งรถ รถสวยไม่รถสวยนะไม่สวยตามที่รีวิวไม่ต้องรับไม่ต้องเซ็นเอกสารรับรถครับผมไอเสียมการันตีให้ครับรถคันนี้งามแท้ครับผม
โอ้
เข้ามาของเครื่องยังโบราณเลย
ลืมล่างมาเนี่ย พี่น้องครับ
ไม่เป็นไรเราจริงใจครับ
พี่น้องครับ
ไม่ล้างเราก็ขาย
หลายๆคลิปเครื่องห้องเครื่องใหม่คลิปครับอันนี้ตาภาพ ฝุ่นเพียบเลยเอ็มโอ้ย
แต่ว่าเบื้องสิ
นี่
มันสบายใจดีนะ
ต้องเอามือเช็ดมองไม่เห็นเป็นอาครับเดิมหน้าเดิมคานเดิมสวยสติ๊กเกอร์ครบนะฮะ
ที่ละที่ไม่ได้จกตากันพี่น้อง
เครื่องเดิมด้วย
เห็นป่ะ เดิมนี่ไม่ได้ล่างความ
นะแต่ว่าคันนี้ผมว่ามันเปลี่ยนอันนี้มา
เป็นอะไรเนี่ย
เปลี่ยนนี่ ใส่ฝาคาร์บอนมา
ฝามันถอดตอนแรกมันถอด
ใช่แต่ฝาเดิมนะครับฝาเดิมนะครับ
ฝาโปร่งแท้นะ แต่ของเดิมถอดฝาคาร์บอน
ถอดขายแล้ว
พอรถมาให้ปุ๊บมึงก็เอาคาร์บอนกลับไปด้วย
โควิดมาเอารถขายถอดฝาขายด้วยดีนะฝาเดิมไหม
remap กล่องเด้ออันนี้อุติยามาแล้ว
นะครับแต่ว่าไม่ต้องตกใจว่าน็อตมีถอดใส่คาร์บอนมาเจ้าของถอดออกนะ
ตัวแห้งโหลดแป๊กเลยตัวนี้
แปกเลียทุกลูกขนาดเข้าโรงงานไม่ต้องพูดถึง
สดทุกเกียร์ เลียอะไรนะอะไรคำคมเลยเลีย
เลียอะไรเรา
สดทุกเกียร์เลยนะ
เลียอะไรเราไม่มีเลียเรา
ฮะ
เลียทุกลูก
สดทุกเกียร์เลียทุกลูก
เอามา
อ้าวเชฟเรนครับชมใหม่
ครับ
นะรถไม้น้อย 30,000 โลตัวท็อปโฉมปัจจุบัน
ครับผม
แล้วก็ไม่มีผลิตอีกแล้ว
หมดแล้ว ผมมีขายแล้ว ป้ายแดงมันมีแล้ว
ป้ายแดง1,000 9,000มือนี่ปัดโป1,000 4,000 เปิดราคาขายสิทธิพิเศษให้สำหรับ
ครับผม
FC นะครับจ่าเข้มรถซิ่ง
395,000 บาทครับ
โอ้โหและที่สำคัญครับพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสกับไอเสมกับจ่าเข้มครับนารอดโควิดนี้ไปด้วยกันเพียงแค่ออกรถใช้เงินดาวเพียงแค่
999 บาท
และที่สำคัญครับนะช่วยผ่อนปีนี้ทั้งปีครับพี่น้องเอาไปผ่อนคือเพียงแค่
ยังก็ 4,000 กับอีก400 บาทครับผม
โอ้โหนึกว่าผ่อนรถสามห่วง
โอ้ยคือผ่อนถึกแท้ 4,400
หลังจากนั้นครับปีหน้า2565ครับเบิดโควิดเมื่อไหร่
จ้า ว่า
นะจะค่อยไปผ่อนราคาเต็มอยู่ที่
7,000 กับอีก400 บาทครับ
นะแล้วก็สิทธิพิเศษสำหรับลูกค้าจองผ่านออนไลน์ครับรับสิทธิ์นั่นเดี๋ยวนี้ครับผม
จ้า
โบยเป็นค่าจัดให้
เฟ่
ค่าโอนให้
เฟ่
บริการเซ็นสัญญาฮอดบ้าน
เฟ่
ส่งรถฮอดบ้าน
ไฮเฟ่
ถ่ายน้ำมันเครื่อง
เฟ่
ถ่ายกล่องเครื่องถ่ายของเหลวฟิล์มติดรอบคันประดับยนต์ติดรอบคันรับประกันหลังการขาย
เฟ่ เฟ่ ไฮเฟ่ เฟ่ 1 ปีเต็ม
ดาบิวสามารถ
1 ปีเต็ม
จ่ายค่างวดล่วงหน้าให้ยาวๆเดือนละ
3,000 บาท 5 เดือน
โอ้โหแถมทันทีบัตรเติมน้ำมันมูลค่า
1,000 บาท
ออกรถภายในเดือนนี้
โอ้ย
ลุ้นจับ
แจกมอเตอร์ไซค์1 คัน โอ้เดี๋ยวปวดเอว หมุนทำไมวะ
เซ็นเด้าเสียแล้วมั้งจ้า
หมุนหลายแค่หมุนหลายแหงครับบักดาวบักดาวเสียเลยโอ้ย
ปันเด้าเสียแล้วอ้าวฝากช่องทางการติดต่อเขานะครับจ่าเข้มรถซิ่ง
เอาฝาก FC ที่รับชมนะตอนนี้ดูคลิปนี้ยังไงนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับออกไปเลยนะฮะถ้าเกิดว่ามีเพื่อนถูกใจนะครับจากที่ท่านแชร์มาแล้วมาซื้อกับเราท่านก็รับค่าแนะนำทางการตลาดไปเลย 3,000 บาทนะครับแล้วก็ FC ที่เข้ามาถูกใจบ่อยๆนะฮะเดี๋ยวเราจับนะฮะรุ้นจับแจกไปเลยเสื้อ FC วันนี้ถึงบ้านเลยให้ตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ช่องทางการติดต่อครับมีลิงก์ไลน์มีลิงก์ Facebook มีเบอร์โทรเดี๋ยวแปะไว้นะครับหาเองครับ <laughs> นะเพราะว่าคนลงหลายคน
เรียกเลยถึงใจ
เลือกเลยครับเลือกใจใครมากใครติดต่อผู้นั้นเลยครับ
โอเค
โอ้ไป
ออกรถ 999 ผ่อน 4,000 สายเลียพื้น เบิ้ลตัด
แวว แวบ